เอาพึ่งกับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้อง
เอาไม้เร็ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาล่ะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยเด้อ กลับมาพบกับจ่าเหมือนเดิมนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จานหน่อยดัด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  เฮียอะไรเนี่ยนะครับ มาโอ้โหเกมในตำนานอีกหนึ่งเกมนะครับหลังจากเราไปลั่นไว้เล่นจองซองโอ้โหพังไม่เป็นท่าเลยนะครับ ก็ลั่นไว้นะครับกลับมาหาจองหนึ่งดูนะครับโอ้โหไม่เล่นนานเลยนะครับหลังจากโดน nerf ไปเล่นยังไงก็เล่นยากไม่ค่อยแตกนะครับก็ลองดูหน่อยไม่ได้แตกนานมากๆเลยนะครับกับจองหนึ่งทุน391ทุนแค่นี้พอนะครับแต่เล่นแบบไหน bet เท่าไหร่ตามดูได้ในคลิปนี้เลย และก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ7รอบ ตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยก็แจ้ง3ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับแจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปแอดมินยังตามเลยกูยังตามที่แอดมินก็แจ้งเลยนะวันละ7รอบนะครับแต่การแจ้งเกมมันก็ไม่ 100% นะครับเพื่อนๆบอกไว้ก่อน มีหลายสาเหตุหลายปัจจัยด้วยกันนะครับอย่างเช่นการปรับ bet การเดิน bet นะครับเทอร์โบธรรมดานะครับแล้วก็ทุนด้วยที่สำคัญนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจในเรื่องกลุ่ม Lucky Time หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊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 ะมาไอ้สัตว์โอ้โหมาแล้วเตะนานเลยเมื่อก่อนเป็นลูกรักนะประมาณปีที่แล้วต้นปีนะครับเล่นในจองหนึ่งยังไงก็แตก หลังจากนั้นก็ทั้งจองหนึ่งจองสองเลย นะครับเล่นยังไงก็เล่นยากนะครับลองดูหน่อย นะครับก็สายปันอยู่แล้วนะครับแต่ก็ยังมีคนเล่นในกลุ่มมีคนเล่นกันเยอะนะเกมนี้ นะครับ บางคนเขา สายมาจองไงเล่นแต่มาจองนะครับเยอะมากเกมนี้ มาลองดูไป30ดิ ปรับโบแล้วตอนนี้4แถว วันนั้นเล่นจองสองโอ้โหแม่งไอสัตว์พังไม่เป็นท่าส้นตีนยิบหายน้ำเบ็ด ป๋าปะ น้ำเบ็ด ยังไงเบ็ด5ทุน300ตุ้งตุ้ง สวย เฮ้ยจองสองจองหนึ่งกูว่ามัน ลายข้างนอกมันจ่ายดีกว่าจองสองนะความคิดกูนะ ครับ แต่ฟรีเกมก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่จองสองเน่าเลยตอนนี้ สวย โอ้โหขาดหัวไกล เหลืองมาดีวะ โอ้โหสงสัยต้องโดนเบ็ดซะแล้ว เริ่มจ่ายดีแล้ว เดี๋ยว ปรับเบ็ดหน่อยปรับเบ็ดหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไป นะครับ ถ้าทุนเยอะนี่กูกระโดดไป 30-40 แล้วนะครับ เบ็ด10อุ้ยฟรียังไม่ลุ้นเลย สวย อ้าวโอ้โหโอ้โหคาซีเลียม หัวไก่ อ้าวอีสัตว์อีฮาเริ่มนิ่งแล้วโอ้โหเหลือ200หัวไก่สวย188ขาดแถวแดงตัวแดง5แถวพูดไทยชัดอีสัตว์ ตรงเหยียเคียหมุน พูดหาเหี่ยวอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เท่าทุนอยู่นะครับใจเย็นๆถือว่ายังต้นคลิปอยู่นะ ถือว่ายังเป็นต้นคลิปอยู่ นะครับสงครามเพิ่งเริ่ม โอ้ทำมาแบบนี้โอเคว่ะ ถ้าแบบนี้กูว่าน่าจะมานะเกมดูทรงแล้ว มันดูง่ายนะ อ้าวพอชมหน่อยอีห่าเรื่องไม่จ่าย มันดูง่ายนะครับถ้าเราลองทั้งสองเบ็ดแล้วมันจ่ายนะจ่ายดีๆนะแต่อยู่ที่ฟรีเอ้า โอ้โห โดนไป30เหลือ112โอ้โหโดดทีเดียวรู้เรื่อง เอาเราไป30 2ขีด
4倍
八万
6倍
ยังไง
10倍
150จ่ายสวยๆเลิกเพื่อนจ่ายสวยๆเลิกเบ30โอ้โหว้าวเยอะจังอ่ะโอ้โหขาดสี่เหลี่ยม เอา ออกมา
4倍
564เอาละไผ่เขียวโอ้โหขาดไผ่เขียว
2倍
สี่หมุน โอ้โห ยังเบาอยู่ โอ้โหเน่าจริง โอ้โหใจแม่งไงยังเบ็ด10เบ็ด5ไอเวนอุตส่าห์ดีใจนะครับแต่ก็บวกมา500ตอนนี้โอ้โหแม่งจ่ายสวยได้ไหมได้ไม่ต้องปั่นต่อ กูว่าดูดีจองสองนะตอนนี้นะครับจองหนึ่ง จองสองตรงนี้ฟรีเกมแม่งโอ้โห ไม่ลงเลยนะครับลงยากมาก มาอีกไหมเอาลุ้นสอง อีกตัวหนึ่งเอา เบ็ด30อีกแล้วครับท่านโอ้โหรอบสอง ขอให้จ่ายอย่าจ่ายเหมือนเมื่อกี้นะไอเวน จ่ายสวยๆหน่อย โอ้โหเข้าง่ายจังวะเบ็ด30 โอ้โหว่าวอีกแล้ว โอ้โหกูว่าทรงเดิม ป๋าป่ะ
全
นี่ ลุ้นในโอ้โหในฟรีก็มา โอ้โหเอาละ20หมุนยาวๆ โอ้โห โอ้โห อย่าว่าวดี อย่าว่าวดี เอามา วายหนึ่ง
二条。
สวย492สี่เหลี่ยม โอ้โหแม่งเอ้ยทำไมขาดสี่เหลี่ยมวะ14 15นี่ ต้องแบบนี้ วาย2ขึ้นกระดานไปดี ไว้อีกหนึ่งแล้วต้องแบบนี้สิเพื่อนไข่เขียวจงมาโอ้โหแม่ง
二条。
จะถึงคูณ10อยู่แล้ว13หมุน โอ้โห
4倍，2倍
11หมุนไอ้สัตว์คอแห้งหมดแล้วกู แล้ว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 วาย2เอาละช็อตนี้2,070โอ้ยแบบนี้ที่คอรอยคอยรอ คอยโอ้โหแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ 2,250 ช็อตแบบนี้ที่รอคอย โอ้ยทุน300ยิ้มแป้เลยอีก10หมุน โอ้ต้องกลับมาเล่นจองอีกแล้วมั้ง ต้องกลับมาเล่นจองหนึ่งอีกแล้วมั้งดูทรง อ้าว อ้าว เอ้ย โอ้โหไม่จ่ายให้แล้ว จ่ายหน่อยดิเพื่อน โอ้โห ดอกท้ายเอ้ามาอยู่ แล้ว โอ้โหเบรกที่120โอ้โห 3,564 นี่คือมาจองหนึ่งของแท้นะครับของแท้ต้องแบบนี้สงสัยต้องกลับมาเล่นจองหนึ่งอีกแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหทุน391ตอนนี้ 4,000 โอ้โหนะครับเกือบครึ่งหมื่น โอ้โหนี่จองหนึ่งของแท้นะครับคือแบบนี้จ่ายแบบนี้เลยโอ้เบส30ลงดอกแรก จ่ายแม่งก็จ่ายน่าจะกากมากนะครับทุน
碰乜鬼嘢啊？
เหมือนจ่ายเบ็ด5 เบ็ด 10รอบ 2 โอ้โหฟรีในฟรีก็มา
碰走晒我啲靚牌。
perfect คลิปเลยนะครับสำหรับจองหนึ่ง
膽講我藉口喺度，問你驚未？
โอ้ยิ้มไปแต่แม่งกว่าจะจ่ายนะจะเจอช็อตสวยๆแม่งก็ลุ้นแทบแย่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอ่ะสงสัยต้องกลับมาเล่นจองหนึ่งแล้วนะดูท่าทางนะครับจ่ายดีซะเหลือเกินก็สายป่านเต็มตัวนะครับเพื่อนเกมนี้ นะครับดีกว่าจองสองแน่นอนจองสองนี่แม่ง ถ้าเป็นปลาก็สับหัวปลาแล้วก็เคลี้ยงทิ้งนะครับเพื่อน <laughs> ก็ก่อนจากไปนะครับฝากเพื่อนกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณ นะครับ